สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการบอกความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ในหน้าที่ 51 เขาให้เราบอกความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยนะคะ ข้อ 3 นะคะ บอกความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตร มีภาพมาให้นะคะ จากบ้านขุนไปโรงเรียนนะคะ จากเสาไฟแรกไปเสาไฟที่ 2 เป็นระยะทาง 180 เมตร 360 เมตร 405 540 เมตร 720 เมตร 900 เมตร 1,080 เมตร 1,260 เมตร 1,440 เมตรนะคะ ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทาง 1,440 เมตร แต่โจทย์ถามว่าระยะทางจากบ้านขุนถึงโรงเรียน เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร กี่เมตร 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร เพราะฉะนั้น 1,440 เมตร 1,000 เมตร ก็เท่ากับ 1 กิโลเมตร 1,440 ลบออก 1,000 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 440 ก็จะมาเป็น 440 เมตร นะคะ ข้อ 1 ก็จะได้ว่าระยะทางจากบ้านขุนถึงโรงเรียน 1 กิโลเมตร 440 เมตร ข้อ 2 นะคะ มีภาพจากจุดเริ่มต้นนะคะ ไปยังระยะทาง 250 เมตร ถ้าจากจุดเริ่มต้น วิ่งไปนะคะ 1 รอบคือระยะทาง 250 เมตร ถ้าไปแล้วถ้าวิ่งกลับมาที่จุดเริ่มต้น ก็เป็นระยะทางอีก 250 เราก็ต้องนำ 250 บวก 250 เท่ากับ 500 นะคะ หรือเราจะนำ 250 คูณ 2 ก็เท่ากับ 500 เช่นเดียวกัน เขาถามว่าแก้วตาวิ่งไปและกลับ 1 รอบ ไป 250 กลับ 250 ได้ระยะทางกี่เมตร ตอบ 500 เมตร ถ้าไปกลับ 1 รอบเป็นระยะทาง 500 เมตร แล้วถ้าวิ่งไปแล้ววิ่งกลับ 3 รอบล่ะคะ 500 บวก 500 บวก 500 นะคะ หรือจะนำ 500 คูณ 3 ก็ได้นะคะ ก็จะเท่ากับ 1,500 เมตรนะคะ 1,500 เมตร 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 500 เป็น 1,000 ไปแล้วนะคะ 1,000 เมตรก็คือ 1 กิโลเมตรก็เหลืออีก 500 เมตรค่ะ ข้อ 3 นะคะ ว่ายน้ำจากจุดเริ่มต้น ไปยัง ขอบสระอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นระยะทาง 25 เมตร ไป 25 กลับ 25 25 บวก 25 เป็นเท่าไหร่คะ 50 โจทย์ถามว่าต้นกล้า ว่ายน้ำไปและกลับ 1 รอบได้ระยะทาง กี่เมตรคะ 50 เมตร เราจะนำ 25 บวก 25 ก็ได้นะคะ หรือว่านำ 25 คูณ 2 เพิ่มขึ้นเท่ากัน ทำวิธีคูณก็ได้นะคะ คราวนี้โจทย์ถามต่ออีกว่า ถ้าต้นกล้าว่ายน้ำไปและกลับ สัปดาห์ละ 25 รอบ ได้ระยะทางกี่กิโลเมตรกี่เมตร นะคะ ถ้า 1 รอบ 50 เมตร ถ้า 25 รอบเพิ่มขึ้น เท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีคูณ นะคะ นำ 25 คูณ 50 ทำการคูณเลขสิคะ 25 คูณ 50 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 1,250 เมตร นะคะ ได้ 1,250 เมตร 1,250 เมตร 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร นะคะ ก็จะได้ระยะทาง 1 กิโลเมตร เหลืออีกกี่เมตรคะ 250 เมตร เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องการบอกความยาวเป็นกิโลเมตร และก็เมตร สำหรับหน้า 51 ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ